ไปเดินมาระวังโดนแมวน้ำอัดหน้านะ เอ้ยนี่ไง ไอ้แมปนี้มีแมวน้ำใช่ไหมนี่ไงเราเจอแล้วแมวน้ำ
ใครอยู่บันไดวะเนี่ย
ไหนอะแมวนะ
คนละแมว ฉันไงแมว
<laughs> นี่
อะไรเนี่ย
แมวน้ำไงแมวว่ายน้ำ ทุบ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 
ตูมตูมเรียบร้อยสมองระเบิด
โอเคคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแนวเฮฮากันนะครับผมก็คือ อาจจะไม่มีอาจจะมีช็อตการยิงเท่ๆอะไรมันๆอย่างนี้แต่ส่วนใหญ่ก็จะ เป็นช็อตฮานะครับผมเป็นช็อตระหว่างกลุ่มของผมเองคือรอบนี้เราไปลุย DMZ กันนะครับผมโอเคดูคลิปได้เลยนะครับผม โครงกระดูกต้องใส่หน้ากากด้วยเหรอ
ที่เดิมเลย
เดี๋ยวนะคุณอาด้วยตรงนี้ก็ใส่หน้ากากกันแก๊สมันแปลกๆว่ะ รู้มีอย่างหนึ่งที่ผมจะถามคุณอาคุณอาครับมีจมูกให้ดมเหรอ
มีดิ
คุณอามีจมูกให้ดมเหรอ
อะไรวะเนี่ย
ใส่หน้ากากธรรมดาได้ไงแอต้องใส่ ไอ้หน้ากากเอสดี
เฮ้ยประเด็นก็คือคุณอาเขามีจมูกให้ดมเหรอวะ
มีลูกใส่อยู่
อะไรครับนี่
คิดว่าทำผมล้มได้คิดว่าจะหนีโชคชะตาได้เหรอ
กัดเรื่อยๆเขาพิกัดเรื่อย
ไปนู่นแล้ว
ไปดิ โอ้ยโอ้ยเอ้ย โดนกูเล่น ไอ้เหี้ยเอ้ยเออ
ร้อย
ไอ้เหี้ย
ตายแม่ง
เอ้ยมีตัวหนึ่งอยู่ข้างบนเนี่ยคือเหี้ยอะไรเนี่ยบอทเหรอ
Not letting you go out like that.
ไอ้เหี้ยบอทเวนบอท
ขึ้นมาขึ้นมา
บอท
ขึ้นมาก่อน
ผมกำลังจะไปกดหอแต่เกิดเรื่องที่ไม่คาดคิด
Ultra One, enemy threat appears low in your area.
เฮ้ยไอ้เหี้ยชิบหายมีคน
เอา
ฮะ
ตรงไหน
อยู่ที่ทางกลับบ้านเลย
Moving here. Marking extraction zone.
ไปถึงปะน่ะ
และจุดจบของคนนั้น
เขาช็อตเขาช็อตเขาช็อต
อยู่ใต้น้ำอยู่ใต้น้ำ
ใช่ใต้น้ำมันขึ้น เดี๋ยว
Check your fire!
Ultra One, be advised, targeting operators will put a bounty on your head.
ไม่ต้อง ลุก รัน ดันไออะไรวะรันดาร์กเหรอ น่าสงสารว่ะ
สกุปดัก
Ultra One, you secured a tag.
เอาสกูปดาร์กเหรอ
That enemy squad will be tracking you now. Stay sharp.
มึงไม่กอดคอกูก็ไม่รู้เลยไอ้เหี้ย
เพื่อจะกลับมาแก้แค้นแต่เสือกโดนเขาฆ่าซ้ำอีก
We're contesting Echo.
เอาเตเอาติกระบอกเหมือนกันนะ เว้ย
We hold the zone. Zone secure. We have the zone. Defend it. We hold the zone.
โลสองอัน
Your squad mate is redeploying. Well done. Enemy dropping into the AO. You have reinforcements inbound. We control Echo. We have the zone. Defend it.
Stun grenade!
We control Alpha.
โอ้ยไอ้เหี้ย
Attacking Alpha. Contesting the zone. High value so far. Secure to earn additional points.
Don't say I never gave you anything!
We control the zone.
You're not through
Your squad
ใจเย็นเพื่อน
yet!
is back on station.
ใจเย็น
I'm full of holes!
Good work.
ไอ้เหี้ยปลดล็อก skin เฉย เมื่อฝ่ายตรงข้ามพยายามจะช่วยเพื่อนของเขาจนเขาต้องจุกจนไป Backroom
Ultra One, security logs are open.
เรียบร้อยโง่เหรอมือโง่เหรอมือ ลงไปสอง
เฮ้ยมีตัวหนึ่งอยู่ข้างหน้า
สอยดิ
Ultra One, heads up. We're seeing a squad of operators near your position.
แม่งสไลด์เลยเมื่อกี้ เฮ้ย
เก็บของแน่น
มีของเล่นให้มันว่ะ เฮ้ยผมเจอของเล่นของมันว่ะ
เดี๋ยวผมเก็บของเก็บอะไรที่มัน เอาโยนทิ้งก่อนนะแป๊บนึงนะ มันวิ่งมา ก็ อ๋อมันมีเหมือนกันเหรอ อ้าวเรียบร้อย ออกเลย
เอา ไอ้เหี้ย
เศร้าเลยสิมึง
เมื่อกี้ผมไม่ได้ตั้งใจยิงครับผมยิงผมรัวเลยอ่ะเมื่อกี้
เห็นอยู่
แล้ว
โคตรดีเลย
อยู่ในเกาะอาจิกะ DMC นะครับระวังนะครับพวกผมจ้องจะเล่นคุณอยู่ อยู่ตรงปราสาทเลยกำลังยิงรถกำลังยิงรถ
ไปแล้วละ
Ultra One, be advised, targeting operators will put a bounty on your head.
อ้าวล่วงสองเลยเหรอ
ขออนุญาตดัดฟันหน่อยนะครับ ขอบคุณที่ใช้บริการ
I said you better watch out.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp.
ขอบคุณสำหรับปืนนะครับ
Ultra One, be advised that dog tag marked your location for enemy operators.
ผมจะใช้ปืนคุณ อย่างดี อาริกาโตอารุเซมัส
Expect contact. Ultra One, you've secured a tag. That enemy squad.
ช่วงนี้อากาศหนาวอ่ะผมเลยเติมไฟให้นายอ่ะมันไปห้องใต้ดินแน่ๆ
ช่วยไหมช่วยนะ
ช่วยมัน
Ultra One, you can locate cash reward.
แต่ขึ้นมันก็ไม่เห็นขึ้นเลย
โอ้ยไม่ต้องมีคนยิงมีคนยิง
เอาไม่ทันแล้วช่วยไปละแต่ช่างมันเถอะมัน
มัน
เดี๋ยว
อยู่ตรงนี้
Moving here.
โอ้ ผมเพิ่งเห็นมันไม่ได้บั๊กแค่กระสุนหายมันไม่ใช่มันไม่ได้บั๊กแค่เกาะหายไอ้พวกระเบิดอะไรที่ผมเตรียมมาหายหมดเลย
เห็นแล้ว
เออโอเค
ทำใจหอมใหม่หอมใหม่
กูเชี่ยแม่นด้วยสัตว์เอ้ย
โอ้ โห อะไรวะนะ
โดนกูด้วยไอ้สัตว์ โดนกูด้วย
ผมโดนอะไรวะน่ะ
เพื่อเราไปสองตีแต่ตีนั้นรีบเกินไปปาร์คเอ้ยอยู่เปล่า
โอเคพร้อม3 2 1กด
หา มึงดังกูไม่ได้ตั้งใจเลยโตดมึงไอ้เหี้ยกดว่าไปสามที1 2 3ไอ้เหี้ย
เฮ้ยก่อนหน้านี้เราก่อนนี้แหละ สองคนนี้ก็ไม่โม้เหมือนกันแต่ทูกับ ตาอาเลยเหวอเหมือนกันแหละ
ว้าว
กดว่าสามปุ่มเลยกู โอเคคลิปมันก็มีแค่นี้แหละนะจริงๆแล้วมันมีตั้งอยู่ประมาณ30กว่าคลิปหรือ40ว่ะจำไม่ค่อยได้เหมือนกันก็อัดมาเยอะพอสมควรแต่สุดท้ายก็ เราไม่ค่อยจะตัดเท่าไหร่เพราะว่ามันเยอะเกิน <laughs> มันเยอะเกินมากเลยแบบ ว้าว กูอัดคลิปมาเยอะเกินไปหรือเปล่าจนลืมเลยว่าไอช็อตแต่ละช็อตอยู่ตรงไหนอะไรประมาณนั้นจริงๆมันมีเยอะแหละแต่ต้องลบอะเพราะว่าถ้าไม่ลบมันก็ ลงคลิปไม่ได้นะ <laughs> ก็ซวยไปนะครับผม ก็ ไม่ได้ซวยสิเรียกว่า มีความขี้เกียจนิดหน่อยนะครับผมโอเค คือคลิปไม่ได้ลงมานานพอสมควรนะก็ยังไม่คิดคอนเทนต์อะไรพวกนี้เท่าไหร่นะก็เลยแบบ รู้ว่าจะคิดอะไรดี เพราะว่าเราเล่นแต่ Call of Duty เนาะคือเราไม่ได้ไปเล่นเกมผีอะไรเลยนะก็อยากจะกลับไปเล่นอยู่แหละ แต่รอมันเอาผีตัวใหม่มาก่อนอย่างเช่นGhost Watchers รอให้ผีมาใหม่ก่อน นะ รู้สึกจะเป็นผีอะไรสักอย่างเลยครับจำไม่ค่อยได้เหมือนกัน โอเคคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแบบแนวแบบคอนเทนต์อะไรแบบไม่ได้คอนเทนต์ติเขาเรียกว่า เป็นช็อตที่แบบ ประมาณว่าเป็นช็อตที่ไม่ได้คาดคิดว่าเราจะเจออย่างนี้ขึ้นมาเนาะ ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ครับคือเราคิดคอนเทนต์ไม่ได้เอ้ยเราไม่ได้คิดคอนเทนต์ไม่ได้แต่เราทำคลิปไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ก็คือมันสมองโล่งไปเยอะเลยนะครับเยอะเยอะเลยอะสมองโล่งมากแล้วก็ ไอ้วันเสาร์ก่อนอาทิตย์ไอ้วันเสาร์อาทิตย์ก่อนไม่ใช่เสาร์อาทิตย์นี้อาทิตย์ก่อนนู่นอะผมไปรถล้มไปทำงานแล้วไปรถล้มโคตรสวยชิบหายเลย เลยแบบ เจ็บมือมากปัจจุบันนี้ก็ยังเจ็บมืออยู่ผมผ่ามาตั้งเป็นอาทิตย์แล้วนะเว้ยมึงจะเกิดแต่2 อาทิตย์แล้วมือมึงยังไม่หายอีกเหรออะไรประมาณนั้นอะ คิดดูสิโคตรเจ็บมือเลยอ่ะมันจริงๆแล้วมันไม่เจ็บตรงกล้ามเนื้อนะมันเจ็บตรงประมาณกระดูกอ่ะประมาณพวกข้อกระดูกอะไรพวกนี้ โคตรเจ็บเลยเว้ย แม่ง โคตรนรกเลยทำงานทีไรปุ๊บโดนเหี้ยอะไรนิดหน่อยไอ้สัตว์โคตรเจ็บมือเลยแม่งไม่ค่อยมีแรงอะไรกับมือซ้ายเท่าไหร่เพราะว่ารถล้มอ่ะคือหลบ ลงด้านซ้ายนะแม่งก็เลยแบบ เหี้ย เจ็บ เจ็บชิบหาย <laughs> ก็เลยประมาณนั้น <laughs> โอเคถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม โอเคก็รถล้มก็คือความซวยของผมเองไง จริงๆก็เพิ่งขับรถมาไม่กี่เดือนเอง นี่กูอายุจะถึง26นะกูเพิ่งมาขับรถได้ ยกนิ้วปะล่ะ ไม่ต้องยกนิ้วหรอกยกนิ้วกลางเลยดีกว่าบ้างอย่างนั้นนะไม่ใช่ ยกนิ้วโป้งอะไรดีนะ <laughs> โอเคนั้นขอตัวก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ผม อย่าจะขยันทำคลิปนะเพราะว่ามือมัน เจ็บน้อยลงแล้วก็ พูดว่าเจ็บน้อยลงไม่ได้ แต่ก็โดนกระแทกโคตรเจ็บเลย